สวัสดีค่ะ คลิปนี้พา Toyota Altis ไมล์น้อยๆมาฝากนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Toyota Altis เครื่อง 1,600 นะลูกค้า คันนี้เป็น 1.6G ปี 2020 เลขไมล์เพียง 58,000 เท่านั้นนะคะ รถมือเดียวค่ะลูกค้านะคะ ขายเพียง 529,000 บาท ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครที่ ประวัติดีรายได้พอนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ สนใจก็สามารถขอรูปเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้ปี 2020 นะคะ 520,000 นะคะคุ้มมากลูกค้า เพราะว่ารถไมล์แค่ 58,000 นะคะ วิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ลูกค้านี่เลย เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันก่อนเลยนะคะ มีเก็บงานมาบ้างนะคะ ลูกค้าร่องรอยสะเก็ดหินนะคะ เราเก็บให้ เพราะว่าถ้ารถมีตำหนิขีดข่วนเราไม่ปล่อยออกไปนะคะ ของเราเช็คให้เบื้องต้นนะคะ เก็บงานให้ แต่ว่าพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่เอามาขาย เก็บสีมันทั้งแถบเราไม่เอามาขายค่ะลูกค้ารถแต่ละคันกว่าจะเอามาขายก็คือคัดรถสวยเดิมโรงงานนะคะ มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าไม่มีผลต่อตัวรถไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะคันนี้เป็น Toyota Altis เครื่อง 1,600 โฉมใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันก่อน ในส่วนของสีรถนะคะ ลูกค้าเบื้องต้นนะคะ มีเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆก็บอกกันตรงๆนะคะ ลูกค้า พวกร่องรอยสะเก็ดหินเดี๋ยวมาจอดแล้วมันก็ไม่สวยเราก็ไม่โดนใจอีกนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกจังหวัดไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ถ้าสนใจรถคันนี้สามารถทักแชทขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนได้เลยค่ะ ลูกค้าของเรามีรถให้เลือกเยอะนะคะ หรือใครอยากได้ปีต่ำๆกว่านี้เราก็มีนะคะ ลูกค้าอยากผ่อนกี่บาทแจ้งได้เลยค่างวดขึ้นอยู่กับปีรถแล้วก็ราคารถนะคะ และให้ดูรอบคันกันก่อนค่ะลูกค้านี่เลยค่ะ สำหรับรถของเรานะคะ ตรวจเช็คเบื้องต้น 30 จุด เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ลูกค้า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้วิ่งไปยาวๆไปเลย 10,000 กิโลนะคะ เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ให้ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ลูกค้าก็ได้ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ไล่มารอบคันค่ะลูกค้าคิ้วกันสาดมีมาให้นะคะ ฟิล์มเดิมโรงงานรอบคันค่ะลูกค้าสภาพสวยไม่มีตำหนินะคะ สำหรับเชื้อเพลิงเติมได้นะคะ 9195 E20 นะคะลูกค้า นี่ Toyota Altis นะคะโฉมสวยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าออกแบบมากี่รุ่นกี่รุ่นนะคะสำหรับ Toyota Altis ของเขารูปทรงโฉบเฉี่ยวทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะ ตอบโจทย์สำหรับใครที่รักความเร็วความแรงการเดินทางไกลนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะรุ่นนี้นะคะ การทรงตัวยอดเยี่ยมนะคะ ฝนตกถนนลื่น อันติสเขาจะช่วยเราได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้า ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ถ้าใครสนใจรถคันนี้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ สามารถ โทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ 0945989256 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดกันเข้ามาได้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าโอเคนะคะทำจองเข้าบัญชีบริษัทพันเดียวน้องเอมีโปรนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะคะ รับรถไปแล้วเราก็ยังมีโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ หลังการขายให้นะคะ 1 ปี แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้ 10,000 กิโลลูกค้าวิ่งยาวๆได้เลยนะคะ รถรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ของเรารับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ2 ปีหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ลูกค้า ไล่มารอบคันนะคะ ก็ให้ดูถึงความสวยของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ เงื่อนไขง่ายๆค่ะลูกค้าอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ อายุงานน้อย 4 เดือนนะคะ 5 เดือนก็ออกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีประวัติผ่อนอะไรก็ได้เกิน 1 ปีนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าใครที่ไม่มีประวัติผ่อนอะไรเลยต้องทำงานครบปีก่อนนะคะ ใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ลูกค้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูน้องเอคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพามาชมแบบ ละเอียดยิบกันเลยนะคะ วิธีการดูรถเบื้องต้นนะคะ เขาดูกันยังไงนะคะพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมเดี๋ยวน้องเอจะพาไปชมในส่วนของขอบประตูต่างๆ ค่ะลูกค้าเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เปิดมาค่ะลูกค้านะคะสำหรับคันนี้ก็ นี่นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขอบประตูกันว่าสวยเดิมหรือเปล่าก็ดูกันยังไงนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวน้องเอดึงให้ดูนะคะ ในส่วนของขอบประตู จะแข็งนิดนึงนะคะ ลูกค้ารถเพิ่งมาจอด ขออนุญาตนิดนึงนะคะลูกค้า ดึงไม่ออก ต้องช่วยนะคะ ลูกค้า อ่ะได้แล้วค่ะ นี่นะคะเม็ดอาร์คขอบประตูนะคะ เรียงตัวกลมสวย ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ เวลาเขาประกบชิ้นส่วนจากหลังคาด้านบนกับด้านในนะคะ ต้องตรงกันแบบนี้นะคะ ประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานไม่มีบิดเบี้ยว แสดงว่ารถไม่พลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของหัวน็อตแผงประตูค่ะ หัวน็อตเดิมนะคะ เกลียวไม่แตกหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ กุญแจมีมาให้ถึง2 ดอกด้วยกันค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะคะ ใครมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างก็พามาได้นะคะ ลูกค้า ให้มาดูรถเองได้นะคะ ก็ดึงยากนิดนึงเพราะว่ารถเพิ่งเข้านะคะ ลูกค้า อ่ะนี่ค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็เรียงตัวกลมสวย ไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ ด้านซ้ายนะคะ ลูกค้าฝั่งด้านซ้าย รถเพิ่งเข้ายังไม่มีใครดึงนะลูกค้าน้องเอดึงยากมากเลยต้องใช้สองมือช่วยอะค่ะ แข็งมากนะคะ นี่ค่ะเม็ดอาร์คฝั่งด้านซ้ายก็เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ มีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างพามาดูรถได้นะคะ ของเราให้ดูได้อยู่แล้ว เพราะว่าเรามั่นใจว่า รถเราสวยเดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีพลิกคว่ำมาเด็ดขาดนะคะ นี่ค่ะ ดึงให้ดูได้เลยทุกด้านนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของ แผงประตูด้านซ้ายก็หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยขยับค่ะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ อันติสปี 2020 นะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ คอนโทรลด้านหน้าหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ นั่งได้หลายคนเลยค่ะ กว้างขวางอยู่นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวให้ดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ว่าจะใส่ของได้เยอะขนาดไหนนะคะ ลูกค้า นี่นะคะสำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็กว้างขวางนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ด้านล่างนะคะล้อสแปร์ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ ฝาปิดด้านหลังก็เดิมๆค่ะลูกค้า หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ มั่นใจได้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ มาเลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ Toyota Altis ปี 2020 นะคะ ว่าจะสวยตรงปกขนาดไหนนะคะ ลูกค้า มาที่นะคะ หัวน็อตคานด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ หัวน็อตแผงด้านหน้านะคะ 3 ตัวด้านหน้า หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ในส่วนของหัวน็อตตัวคานค่ะ เกลียวน็อตไม่แตกเคลือบเดิมโรงงานนะคะ เดี๋ยวไล่ให้ดูไปทีละฝั่งเลยนะคะ ลูกค้า อาร์คเดิมซีลเดิมนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆค่ะ เกลียวน็อตไม่แตกนะคะ ไม่มีรอยขยับค่ะ ฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ เกลียวน็อตไม่แตกนะคะ หัวน็อตเกลียวน็อตเดิมๆนะคะ ทั้งฝากระโปรงและตัวคานนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพสวยเครื่องหมายมก.มีมาให้ครบนะคะ ตัวห้องเครื่องค่ะลูกค้านี่เลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ของเหลวถ่ายมาให้เรียบร้อยแล้วซีลเดินโรงงานจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้ารถรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ2 ปีหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ถ้าลูกค้าที่สนใจรถคันนี้ก็สามารถทักมาขอรูปเพิ่มเติม ขอรายละเอียดเงินดาวน์ยอดผ่อนได้นะคะ ของเหลวเราถ่ายให้เรียบร้อยน้ำมันเครื่องถ่ายให้ 10,000 กิโลแบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้ก็สามารถทักทายสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถออกรถของเราได้ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ จองออนไลน์นะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อออนไลน์นะคะ จองเข้าบัญชีบริษัทพันเดียวนะคะ ไม่สะดวกมาเซ็นน้องเอไปเซ็นให้ฟรีถึงบ้านนะคะ รถผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถ เรามีบริการส่งให้นะคะ ไปถึงรถไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้ายกเลิกได้เลยนะคะน้องเอคืนเงินมัดจำให้เต็มจำนวน ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ของเราเป็นโชว์รูมใหญ่นะคะ ได้มาตรฐาน ขายรถนะคะ เกรด A แต่ละคันก็คือกว่าจะได้มาจอดขายเราล้างทำความสะอาดเช็ครถทำรถ ที่สำคัญนะคะ เรายังตรวจรถโดนใจด้วยนะคะ เว็บไซต์รถโดนใจนะคะ ของแบงค์ที่ลงขายนะคะ โครงสร้างรถคันรถลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ 5 ดาวแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครสนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ออกได้ทุกจังหวัดค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถโทรตรงหาเซลล์เอได้เลยที่เบอร์ 0945989256 นะคะ น้องเอเสรีไทยรถสวยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เงื่อนไขง่ายๆ ลูกค้าอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ อายุงานน้อย 4 เดือน 5 เดือน ถ้ามีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้เกินปีก็ออกได้นะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดค่ะ เอกสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากทำอาชีพอะไรกันอยู่ก็ปรึกษาน้องเอกันเข้ามาได้นะคะทำสวนค้าขายรับเหมานะคะลูกค้าออกได้หมดทุกอาชีพนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจรถของเสรีไทยรถสวยนะคะ สามารถโทรหาน้องเอได้ที่เบอร์ 0945989256 คุยง่ายใจดีค่ะลูกค้าปรึกษากันเข้ามาได้เลยจ้า